โอเคนะครับกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับมีงานให้เพื่อนๆนักสะสมนะครับทุกคนทุกท่านนะครับหาเหรียญ อ่าหนึ่งบาทเรือหงส์นะครับ มาส่งเล่นๆกันนะครับอันนี้ก็เป็นภาพจากเว็บนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญที่เออผมก็ส่องไปเป็นสิบยี่สิบเหรียญนะครับก็ ยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆ เอฟ ซี เนี่ยลองส่องดูนะครับตามจุดสังเกตที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลกันคร่าวๆก่อนนะครับผม ในเว็บนี้เขาก็จะมีข้อมูลให้ด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับผม ก็จะเป็นเหรียญกระสาบหนึ่งบาทนะครับเป็นบล็อกยอยักษ์ยิ้ม หลายๆท่านนี่เข้ามาดูแล้วสงสัยบล็อกยอยักษ์ยิ้มคืออะไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวข้ามไปก่อนนะครับผม ก็หลังจะเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์หรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญเรือหงส์นะครับเป็นเหรียญบล็อกผู้ยาวนะครับแล้วก็เป็นบล็อกหายากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ สภาพนี่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็นะครับ มาด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของพระบรมรูปนะครับสมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ระดับพระอังสาผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้ายนะครับริมขอบทางซ้ายมีข้อความว่าประเทศไทย ริมขอบทางขวามีคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับหันหัวเรือไปทางซ้ายนะครับเบื้องหลังเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรามนะครับผม แล้วก็เบื้องบนขวามีเลขปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็มีข้อความบอกชนิดราคานะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบห้า มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ด กรัม น้ำหนัก เจ็ด กรัมนะครับเท่าๆกับเหรียญบาทที่เราใช้กันณปัจจุบันเลยมั้งเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับน่าจะใกล้ใกล้เคียงกันนะครับแต่อันนี้มันจะขนาดใหญ่กว่าก็ไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงเหมือนกันนะครับผม นี่เลย แล้วในส่วนของรายละเอียดที่เป็นในส่วนของบล็อกยอยักษ์ยิ้มนะครับ นี่ ให้ทุกคนทุกท่านนะครับลองส่องมาที่ด้านหน้านะครับพลิกเหรียญกลับมาดูที่ด้านหน้าแล้วก็ลองส่องดู คุณจะเห็นนะครับในส่วนของเนี่ยยอยักษ์เห็นไหมครับ ยอยักษ์แล้วจะมีขีดใต้ยอยักษ์นะครับ เห็นไหมครับ เออบล็อกทั่วๆไปเนี่ยผมดูแล้วมันไม่มีนะครับผม นะครับหลายเหรียญนะครับไม่มีนะครับไม่มีจริงๆนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นการค้นพบที่หลายๆท่านอาจจะรู้แล้วหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่ถ้าถามผมว่าลองไปส่องดูได้ไหมลองไปส่องดูได้นะครับ ลองไปส่องดูได้นะครับหายากนะครับบล็อกยอยักษ์ยิ้มนะครับนี่ นี่ ตัวอย่างเหรียญที่ผมมีก็ ไม่มีนะครับ เอ้าเหรียญนี้เป็นบล็อกยอยักษ์ยิ้มนะครับทุกคน เหรียญนี้เป็นบล็อกยอยักษ์ยิ้มนะครับเฮ้ยตอนแรกผมนั่งส่องตั้งนานนะครับ นั่งส่องตั้งนานนะครับไม่มีนะครับผม แต่เหรียญนี้มีเฉยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปนั่งส่องดูอีกรอบนึงนะครับผม เออ ก็เจอได้แบบแปลกๆนะครับ เป็นบล็อกยอยักษ์ยิ้มจะขีดมันต้องนี่หน่อยนะครับ เนี่ยแยกออกมาอย่างนี้เลยนะครับ แยกออกมาอย่างนี้เลย สภาพสวยๆเนี่ยราคาเท่าไหร่ทุกคนมาดูนะครับ เท่าที่ผม เท่าที่เขาบอกไว้นะครับ น่าจะมีประมาณ ห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ราคาของ เหรียญนี้นะครับ ไม่แน่ใจเช่นกันนี่ไง เป็นเหรียญบล็อกพิเศษนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ โอเค ใครที่มีก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ